วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่ ผมภูมิใจ เพราะ เพาะเองตั้งแต่ต้นนะครับผมซื้อเมล็ดเข้ามานี่คือ ตอนที่ซื้อก็บอกว่าเป็น ไผ่จัมโบ้เวียดนาม ไผ่จัมโบ้เวียดนามผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงเท็จแค่ไหนนะครับผมเอาซื้อเมล็ดเข้ามาประมาณสัก40เมล็ด นะครับเอามาปลูก เพาะแล้วก็เอามาปลูกนะครับตอนนั้นอยู่กรุงเทพ เพาะจนเขามีต้นกล้าแล้วแล้วก็เอามาปลูกนะครับ สุดท้ายเหลือแค่2ต้นนะครับอันนี้คือต้นที่เล็กที่สุด ไผ่หวานยักษ์ นะครับไผ่หวานยักษ์เวียดนามเขาว่าอย่างนั้น จะเป็นแบบไหนต้องรอดูตอนที่เขาโต นะครับก็บอกว่า หน่อมันอร่อย จริงเท็จก็ไม่รู้อีกนั่นแหละ